Iris Patcha.
สวัสดีค่ะ welcome to ช่อง Iris Patcha นะคะ วันนี้เราจะมาทำ vlog กันเลย อันนี้ก็คือเพิ่งตื่นนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำอาหารเองค่ะ เย้ตื่นเต้นมากนะคะ นี่เป็น challenge เลยนะ เพราะว่าเราไม่เคยทำอาหารเอง ปกติก็จะทำกับคุณพ่อ
Okay.
แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องมาทำเองเป็น challenge นะคะ ตอนนี้รู้สึกน้ำเดือดแล้ว วันนี้จะมาทำมาม่าโอเครสไข่เค็มนะคะ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่เข้าไปเลย กลัวมันกระเด็นอ่ะ โอ๊ย ทำไมดีอ่ะ ทุกคน เฮ้ยเอ้ย เอ้ยกลัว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  เย้ โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคะ ใจเย็นๆนะคะไอริส หรือน้ำยังไม่เดือดอ่ะ อันนี้ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเราเรียนออนไลน์อยู่ แต่ว่าครูยังไม่มาค่ะ ก็คือเพื่อนกำลังคุยไปมาเลย เราไม่ได้ถามเพื่อนว่าแบบเปิดเสียงได้หรือเปล่า ก็เป็น privacy ของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ก็ขออภัยที่ต้องปิดเสียงนะคะ ทุกๆคน เดี๋ยวเราไปดูมาม่ากันต่อเลย นี่นะคะ ระหว่างรอคุณครูมาใช่ไหมคะ เราเข้ามาในห้องครัวแล้วก็เห็นว่าไฟมันปุๆเริ่มเดือดแล้วนะคะ ทุกคนดูสิ แล้วมาม่าเริ่มขยายตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวทีนี้เราจะหรี่ไฟนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาม่าไหม้นะคะ มาม่าไหม้ได้ไหมอ่ะ น่าจะไหม้ได้นะ แต่ว่าตอนนี้คือเราต้องถามตัวเองก่อนว่ามาม่ามัน สุกหรือยัง เพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสุกหรือยัง หรือว่าเราต้องเอาส้อมมาชิมว่ามันสุกหรือยัง เราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเราก็ว่ามันก็น่าจะสุกแล้วแหละ แต่ว่า อยากให้มันสุกกว่านี้เลย เราก็จะ จุดแก๊สใหม่นะคะ คือเราไม่เคยจุดแก๊สมาก่อน คือจุดแก๊สมาก่อน แต่แบบไม่ได้จุดนานแล้ว คือกลัวมากแบบ
Oh no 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 กลัวมากกลัวอ้าย ว้ายตายแล้ว ว้าว
เย้ ในที่สุดเราก็จุดแก๊สได้เองแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาหยิบตะแกรงมาหามาเอ่อกรองน้ำออกนะคะ แล้วก็หยิบมาม่าขึ้นมาเลย คือแบบเราทำสำเร็จนะคะ เย้ ก็คือตอนนี้ทุกคนคงงงนะคะ ว่าทำไมมันมีมาม่าอย่างเดียว เราจะกินมาม่าเปล่าเหรอ ไม่ใช่นะคะ เราจะใส่ ผงไข่เค็มนะคะ คือที่เขาให้มานะคะ นี่เลยเป็นผงไข่เค็มนะคะ นี่น่ากินมาก โอ้ใส่ไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่า เพราะว่าเราเคยกินแล้วมันเผ็ดมาก ต่อไปนะคะ เราจะใส่ซอสไข่เค็มเลยนะคะ คือวันนี้เราจะกินแบบเผ็ดๆวันหนึ่งเลยนะคะ ทุกคน เราก็เคยกินเผ็ดมาก่อนนะคะ แต่ว่าเราอยากกินแบบอยากกินแบบเผ็ดแล้วก็แซ่บด้วยนะคะ ทุกคน แล้วตอนนี้นะคะเราจะคนให้ผงแล้วก็แล้วก็ไอ้น้ำให้มันเข้ากัน แล้วก็ตอนนี้เราก็กินแล้วนะคะ ทุกคน อร่อยมาก แต่เราเพิ่งคิดมาได้นะคะว่าเราควรมีโปรตีนด้วยเลย
เต้าหู้ปลา น่ากินไหมล่ะ
เราก็เอาเต้าหู้ปลามาเสริมนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราใส่เข้าไปใน
เราก็จะใช้น้ำเดิมนั่นแหละค่ะ มา
นี้เลยนะคะ
มาทำให้เต้าหู้ปลามันสุกนะคะ
เอากี่ชิ้นดีเพื่อนๆ
แล้วก็เทไปเลยเท่าที่เราอยากได้นะคะ นี่คือเราซื้อมาจาก
เราจะเอาสัก
แมคโครนะคะ คือ คือนี่คือแบบนี่ไม่เทแบบกลัวมากไม่ได้กลัวอะไรนะคะ
มันไม่ลงเลยอะ เย่
กลัวน้ำกระเด็นค่ะ
เย่เย่
นี่นะคะ อันนี้เริ่มออกมาแล้วนะคะ
เย่โอเคแค่นี้พอนะคะ
โอ้โห เราจะกินเต้าหู้ปลาเยอะๆนะคะเพราะเราเป็นค้นที่ชอบกินเต้าหู้ปลามาก
พอแล้วโอ my god
เลยเราก็จะเอาเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องจุดแก๊สใหม่นะคะ
ได้แล้วนะคะ
แต่ตอนนี้เราจะไม่ตกใจแล้ว เพราะว่าเราชินกับการจุดแก๊สแล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เต้าหู้ปลามันสุกแล้วเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันนานเกินไปค่ะ เย้ เต้าหู้สุกแล้ว หู น้ำปุดๆเลยนะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็มาใส่เต้าหู้ปลาในจานที่เราทำมาม่าวันนี้กันเลยนะคะ เราเอาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นนะคะ อืม อ่ะ หกชิ้นนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือสำเร็จแล้ว เย้ challenge เราสำเร็จนะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามานั่งรอครูนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็คุยกันอยู่ แล้วก็เราก็ชิมมาม่าไข่เค็มแล้วก็เต้าหู้ปลาของพวกเรากันเลยค่ะ เย่เย่เย่คือกินแบบฟินมากเลยนะคะ ทุกคน คือแบบอร่อยมาก คือแบบอร่อยมากจริงๆค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะมีความเผ็ดนิดนึงนะคะ เพราะว่าไข่เค็ม เอ่อ ไข่เค็มมาม่าเกาหลีมันก็ต้องมีความเผ็ดนิดนึงใช่ไหมคะเพื่อนๆทุกคนเลย มันก็จะเผ็ดนิดนึง แต่ว่าเต้าหู้ปลา พอกินกับเต้าหู้ปลาคือเงียบมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนู Iris Patcha นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย